สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แม่หมีเม้าท์มอยช่องที่จะมาชวนเมาเรื่องแม่แม่ลูกๆค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของน้ำนมค่ะ ซึ่งเป็นอาหารอย่างดีค่ะ ให้ทารกหรือว่าลูกของเรานะคะ ได้มีอาหารกินมีสารอาหารที่สมบูรณ์นะคะเราก็ช่วยทำให้เขามีภูมิคุ้มกันแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันว่ามี สี่ เทคนิคอะไรบ้างที่จะช่วยเพิ่มน้ำนมให้คุณแม่ค่ะ ข้อ หนึ่ง ดื่มน้ำเปล่าให้มากๆค่ะ ซึ่งนอกจากการที่เราให้ลูกเข้าเต้าเร็วเข้าเต้าถี่และเข้าเต้าถูกวิธีจะช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำนมแล้วนะคะ แน่นอนว่าการที่เราจะสร้างและหลั่งน้ำนมออกมาได้นะคะ ร่างกายของคุณแม่ต้องการน้ำในปริมาณมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าจะทำให้มีการเลือดนะคะ ในระบบไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยไปบริเวณน้ำนมบริเวณเต้านมได้เยอะค่ะ แล้วก็เกิดการสร้างน้ำนมออกมา ซึ่งมันจะต้องการของเหลวเป็นจำนวนมากนะคะ ถ้าคุณแม่ดื่มน้ำน้อย นมคุณแม่ก็จะน้อย ดื่มน้ำมากก็จะมีการหลั่งน้ำนมได้มากกว่าด้วยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่ควรดื่มน้ำให้มากๆเลยค่ะ วันละประมาณ สอง ลิตร หรือว่า แปดถึงสิบ แก้วเลยค่ะ ข้อ สอง พักผ่อนให้เพียงพอค่ะสำหรับการนอนหลับนะคะ จะทำให้คุณแม่เนี่ยลดภาวะเครียดค่ะ พักผ่อนได้เพียงพอ และแน่นอนว่าจะมีผลต่อการทำงานของระบบประสาทและก็ฮอร์โมนของเราที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งน้ำนมค่ะ โดยที่เวลาที่ลูกเข้าเต้าเรานะคะ การดูดของลูกเนี่ยจะกระตุ้นระบบประสาทของเราค่ะ ให้มีการหลั่งฮอร์โมน สอง ชนิดเลยก็คือโปรแลคตินแล้วก็ออกซิโตซินออกมาค่ะ และจะไปกระตุ้นให้เกิดการผลิตน้ำนมค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณแม่พักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ มีภาวะเครียดนะคะ จะทำให้การหลั่งฮอร์โมนของสองตัวนี้ผิดปกติไปได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ นอนให้เพียงพอเลยค่ะ วันละ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะพร้อมนะคะ สมบูรณ์ และก็พร้อมที่จะหลั่งน้ำนมสร้างน้ำนมได้มากขึ้นค่ะข้อ สาม ประคบอุ่นค่ะ การประคบอุ่นนะคะ จะช่วยทำให้เส้นเลือดบริเวณเต้านมของคุณแม่มีการขยายตัวค่ะ และทำให้เลือดเนี่ยสามารถไหลเวียนมาบริเวณเต้านมได้มากขึ้นค่ะ รวมถึงบางครั้งนะคะ ท่อนมของเราอาจจะมีการอุดตันได้นะคะ จากกากน้ำนมเนี่ยที่มันหลั่งออกมาแล้วก็มีการค้างท่ออยู่นะคะ การประคบอุ่นจะช่วยละลายพวกกากน้ำนมที่อุดตันท่ออยู่ แล้วก็ทำให้การไหลเวียนเลือดมาที่เต้านมได้ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยลดอาการเจ็บปวดจากการคัดตึงเต้านมของคุณแม่ได้ด้วย แล้วก็ยังทำให้เพิ่มในเรื่องของการผลิตน้ำนมได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อ สี่ อาหารบำรุงน้ำนมค่ะ อาหารที่จะช่วยบำรุงน้ำนมของเรานะคะ จะเป็นอาหารจำพวกที่มีธาตุเหล็ก แคลเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสในปริมาณสูงค่ะ หลักๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกพืชผักของไทยเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวปี กุ้ยช่าย ฟักทอง มะละกอ ใบกระเพราค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่สามารถเอาวัตถุดิบพวกนี้นะคะ มาใช้ในการปรุงอาหารรับประทานในระหว่างวันในแต่ละวันได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อช่วยบำรุงน้ำนมนะคะ เพิ่มปริมาณแร่ธาตุที่จำเป็นค่ะ แล้วก็สามารถทำให้น้ำนมของเรามีคุณภาพ แล้วก็หลั่งออกมาได้ในปริมาณที่มากเพียงพอให้ลูกดื่มค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะสำหรับ สี่ เคล็ดลับเพิ่มน้ำนมให้คุณแม่ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ดื่มน้ำเปล่าให้มากๆเลยค่ะ ประมาณสัก สอง ลิตรต่อวัน ข้อที่ สอง พักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่ สาม ประคบอุ่น และข้อที่ สี่ ค่ะ ทานอาหารบำรุงน้ำนมค่ะ สี่เทคนิคง่ายๆนะคะ ปฏิบัติกันดูค่ะ เพื่อให้เรามีน้ำนมที่มากและมีคุณภาพที่ดีเพียงพอให้กับลูกของเราค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่หมีเม้าท์มอยนะคะ เราจะลงคลิปทุกวันเสาร์ค่ะ ติดตามได้ สาม ช่องทางด้วยกันทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีคำถามเกี่ยวกับลูกในท้องของเรา ตัวคุณแม่ตั้งครรภ์เอง หรือว่าลูกน้อยของเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไล่คุยกันทุกคำถามเลยค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ